ไฮไลท์คือ Praxic Blade ดาบ Exotic ที่ได้แรงบันดาลใจจากไลท์เซเบอร์ ปรับคัสตอมได้หลายแบบส่งผลต่อรูปแบบการเล่นแถมยังมีคอสเมติกเปลี่ยนสีของดาบตามความชอบได้อีกด้วยนอกจากนี้ Renegades ยังเปิดตัวอาวุธประเภทใหม่ Blasters ที่ใช้ระบบยิงและรีโหลดแบบความร้อนแทนแมกกาซีนแบบเดิม Destiny สอง Renegades ภาคเสริมธีม Star Wars ก่อนวางขายในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ ภาคนี้มาพร้อมอาวุธและอุปกรณ์ใหม่เพียบซึ่งตัวเกมนี้ได้วางขายแล้วบน พี เอส ห้า Xbox Series พี เอส สี่ Xbox One และ พี ซี ผ่าน Steam
Finish it. And the Imperium is yours to lead.
You will fall. The next time we meet.
Only one play left.